Good morning everyone. Thank you for coming. วันนี้ pia nuch เช้านี้นะคะ ยังอยู่ที่ Windermere Dam นะคะ ที่มัดจีค่ะ ที่มัดจีนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ เขามาตกปลากันนะคะ ดูธรรมชาติเขาค่ะ นกนะเต็มเลยค่ะ นก นกเป็ดน้ำเต็มเลยค่ะ นี่เขามาตั้งแคมป์ได้ค่ะ เมื่อวานนี้ pia nuch เลือกฝั่งโน้นค่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่จะมาเลือกฝั่งนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ก็เลย วันเช้าวันนี้ก็เลยไลฟ์อีกหนึ่งทีหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้ได้ชมบรรยากาศ สวยงามค่ะ ฝนก็กำลังมานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสอง องศาหนาวค่ะ เห็นไหมคะนกเป็ดน้ำเยอะเลยหนูไกลๆอ่ะแผนทางนี้ วิวสวยมากเลย ไปดูใกล้ๆ จะมีปลาริมไหม แต่เพราะว่าเห็นตรงฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวค่อยแพนไป เดี๋ยวนี่จะเวียนหัวกันค่ะอ่า Good morning. Good morning, Brain Work. Thank you for coming, friend. This is is a Windermere Dam, Mudgee, Australia. I'm I'm come to do the camping here, and then they can they can do the fishing. See, that one is a lamp for take the boat onto the water, and then they go to the fishing. Yeah, they allowed to do the fishing here. เขาเอาเรือมาลงเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดูสิเป็นไอ้นั่นเลยอ่ะ boathouse เลยอ่ะ เรือที่เขามาลงค่ะ โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ เป็น boathouse เลย ตรงนี้เขาเป็นเห็นไหมคะ caravan park เลยค่ะ สวยงามค่ะ เขาให้คนเอ่อมาพักได้นะคะ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ยแค่ สามสิบเจ็ด เหรียญค่ะ If you come to stay here, if you have the minibus or van, you can park here. They have the side power and unpower. If the if have the power, fifty-two dollar. If unpower, forty dollar. It's cheap. Stay one night and uh, night weather too. I love it. This one is a nature.
But this time low season, not much people. Good. This time is good for holiday. If the high season, wow, lot of people here. ขอบคุณนะคะ ทั้งสี่ท่านฝนกำลังมาค่ะ เห็นไหมคะ ฝนมาแล้ว กำลังลง ยิ้มยิ้มยิ้มเลยค่ะ ก็เลย อ้าว อดที่จะถ่ายให้ชมค่ะ เนาะบรรยากาศเงียบดีจังเลยอะ่ะ เมื่อคืนเงียบปิ๊บเลยค่ะ จะได้ยินแต่เสียงนกแล้วก็เสียงนกเป็ดน้ำอยู่ สวัสดีค่ะมอส อยู่ออสเตรเลียค่ะ ออสเตรเลียค่ะ ตรงนี้เป็นท้ายน้ำของเขื่อนคนไทยใช่ไหมคะเอ่อตรงนี้เป็นท้ายน้ำของเขื่อนค่ะ ของเขื่อนที่อยู่เมืองมัจจี ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองทำไวน์นะคะ น่าพักมากเลยค่ะ ถ้าใครรักธรรมชาตินะคะ มาพักได้เลยค่ะ สวยงามค่ะ ส่วนเอ่อเขื่อนเขาอยู่ด้านทางเหนือค่ะ เดี๋ยว pia nuch ก็จะขับรถผ่านขึ้นไป ตรงนี้เป็นท้ายน้ำค่ะ ส่วนมากคนเขาก็จะมาตกปลาค่ะเนี่ยเป็ดน้ำเยอะเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ถ้าเราไม่เอาไฟฟ้าก็อยู่ด้านหนึ่ง ถ้าเอาไฟฟ้าก็อยู่ด้านหนึ่งค่ะ ถ้าไฟฟ้าก็คือเสียคืนละ ห้าสิบสอง ดอลค่ะ มีน้ำมีไฟให้เราพร้อมนะคะ ห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ แล้วถ้าไม่ใช้ไฟก็ สี่สิบ ค่ะ นู่นเสียงเห็นไหมคะ นกเป็ดน้ำเต็มเลย ปลาคงจะเยอะอะเนาะนกเป็ดน้ำอะไรเยอะเนอะตรงนู้นเป็นฝูงเลยค่ะ แพนให้ดูจ้า เมืองนี้เป็นเมืองทำไวน์เลยนะคะ ไวน์ออสเตรเลียเลยค่ะ ไวน์อร่อยด้วยนะคะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะ โอ้ขี้เป็ดน้ำเยอะ บรรยากาศเงียบสงบเลย โอ้ย โอ้ นกเป็ดน้ำบินกันใหญ่โน่นโน่น ก็มีคนมานั่งคอยตกปลากันนะคะน่ะเขาจอดอยู่ตรงนู้นน่ะ เราไม่ได้ตกปลาหรอก เรามาแคมปิ้งเฉยๆ ชมบรรยากาศค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกา เราเป็นคนชอบธรรมชาติ เราก็ต้องมาอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Thank you Brain Work thank you so much. Bye, see you next time.